สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาสาปลาพี่น้อง มากินข้าวโคกพี่น้อง กินข้าวห้วยแหม แถวบ่ไกลบ่ไกลแถวตีนบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลานก็มานำ เอาลูกเอาหลานมากินข้าวโคกพี่น้องเอ้ย วังใหญ่เติบ โอ้ย ไปสาซอยเพิ่นก่อนดอกพี่น้องบัดนี้ ใกล้สิบกแล้วพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตนเอาว่าซั่น เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งมาลุ้นว่ามันสิได้หลายปานใด บกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุกก็ปักตีนข้อยซ้ำบัดนี้ บ่ได้ลงลุยขี้ตมนำหมู่แหละ ใครแต่ว่าอั่นบกแล้วจักปัก บ่บกก็เกือบบก <laughs> โอ้ย แล้วก็เลือดไหลเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย คือบ่เห็นปานใดปลาก็ดาย ยังอยู่ในใบตองบ่ จักหน่อยก็เตรียมดังฟืนดังไฟกินข้าวกินน้ำแหล้วพี่น้องเอ้ย สิลงไปในขี้ตมก็บ่ได้เดะนี่พี่น้องเอ้ย เจ็บแรง แล้วก็ขึ้นจิ้วจิ้วขึ้นเหง้าขาเลย ปลาดุกปลาเข็ง มันได้นำพี่น้องเอ้ย เทื่อละโตสองโตยามสามันเข้าสวิงนำ เดี๋ยวบัดเทื่ออั่นเก็บเบิดแล้วจั่งสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เพื่อสรุปว่ามันได้ส่ำใด ในถ้ำก็ยังบ่ทันได้จกอยู่ กินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ปลาดุกปักข่อยให้ก็ปวดเอาว่าซั่นเลย กินข้าวแซ่บๆมันก็สิบ่แซ่บซำแหล้วนี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยรายได้มื้อนี้ กุ้งซิวก็มี บักหอยก็มี สิได้กลับแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดีครับ